ท่านอยากได้ร้านตำบักหุ่งอะไรก็จะมาใส่บริการร้านม่วงเป็นสี่โค้งตำบักหุ่งกันเด้อ ท่านอยากได้ร้านตำบักหุ่งอะไรก็จะมาใส่บริการร้านม่วงเป็นสี่โค้งตำบักหุ่งกันเด้อ ท่านอยากได้ร้านตำบักหุ่งอะไรก็จะมาใส่บริการร้านม่วงเป็นสี่โค้งตำบักหุ่งกันเด้อ
โอ้ยนี่ละสูส่วนกูนั่นได้มากกับปูกับยาได้มาตั้งแต่ปีพศห้าร้อย ป้า คุณทวดคุณทวดคุณทวดน่ะบอกแม่มาว่าให้ใส่สูตรให้ใส่หนีลงไปนะ ลูกค้ากสิติดเฮาลูก มีมาอีเมน
สวยค่ะลูก เออ
อีแบมมันแต่งให้หมดเลยกิฟมันก็ติดให้
อี
แต่งค่ะ
อีแบมแต่งให้ กิฟก็ติดให้ ผมก็มัดให้
ตอนนี้เหมือนจะมีผู้ชายสนใจผู้ชายเรียกแล้ว ผู้ชายเรียกแล้ว
พี่น้องลูกข่อย พระเอกข่อยพระเอก
นกนก
ยังไงเนี่ย
หยุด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  นกนก
ยังไงเนี่ย
หยุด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 
<laughs>